ปี 20 ไมล์30,000 กิโล ตัวสูงราคาโคตรของโคตรถูก แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ด้านล่างแยกกันนะ คนละส่วนล้อแม็กเดิมโรงงาน รุ่นท็อปนะออปชั่นมันก็จะจัดเต็มเป็นจอทัชสกรีนมาให้นะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถหนึ่งรุ่นหนึ่งไฮไลท์มาให้พี่ได้ชมกันก็คือเจ้าคันนี้เลยครับ มิตซูบิชิไทรทัน เมกาแคป 2.5 GT Plus นะครับ เป็นรถปี 2020 นะครับ คันนี้ราคาโคตรถูก 499,000 บาท รถปี 20 นะ ไมล์30,000 โลนะครับ จัดไปเครดิตดีฟรีดาวน์รอผ่อนอย่างเดียวผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้ขี่ตัวยกสูงแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะ ว่ารุ่นท็อปเนี่ย ได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกตาไฟ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ LED มีครบหมดนะครับ นี่ตาไฟสายกิ๊ก ออกแบบผมว่าด้านหน้าเนี่ยออกแบบดูดุดันดีนะ สวยเลยนะครับ นี่ นะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ด้านล่างแยกกันนะ คนละส่วน ล้อแม็กเดิมโรงงานนะ แม็กใหม่ยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ กระจกก็จะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เป็น LED นะครับ ตัวสูงแน่นอนต้องมีบันไดข้างแบบนี้นะ ตัวเมกาแคปก็คือแคปเปิดได้นั่นเองนะครับ ของ ไททันนะ โอเค ไททันพัทก็คือรุ่นตัวสูงของเขานั่นเองนะครับ เรามาดูด้านหลังกันเส้นนิดนึงนะ ด้านหลังโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไททันกันชนท้ายอยู่ครบหมดนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ แม็กไลเนอร์ก็จะเป็นแม็กไลเนอร์ของมิตซูบิชินะครับ ตั้งแต่ออกรถมาเลยนะ รถปี 2020 ผมว่าสภาพก็สัก 95% แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชันภายในกันครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้างนะ อย่างแรกเลยเริ่มที่กุญแจ คันนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็รุ่นท็อปเนาะแน่นอน เวลาสตาร์ทเนี่ยเราไม่ต้องเสียบตรงแผงคอนะ เรากด เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ นี่ สตาร์ทติดแบบง่ายๆนะครับ เป็นปุ่ม push start นั่นเองนะ แล้วก็ พวงมาลัยนะครับ เรามาเริ่มมาที่พวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นแบบสี่ก้าน จับค่อนข้างที่จะถนัดมือเลยนะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะ เลขไมล์33,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ รุ่นท็อปนะออปชั่นมันก็จะจัดเต็มนะครับ เป็นจอทัชสกรีนมาให้นะ รองรับ AM FM CD USB iPad Bluetooth AUX มีสาย HDMI ด้วยหายากนะ รถที่มีสาย HDMI ให้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงฟังรับสายวางสายคือทำได้หมด แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ ก็จะเป็นกล้องมองหลังของเขานั่นเองนะครับ กล้องหลังเนี่ยคือ มันจะมี แบบ 360 องศาด้วยตรงฝั่งซ้ายนะครับ คือรอบคันเลยนะ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพจริงจากกล้องมองหลังข้างหลัง นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น 2 มุมมองนะครับ ครบเลยนะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้ได้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับมา ห้องเครื่องรถปี 20 คือใหม่มากนะครับ น้องเขาก็อายุเพิ่งจะครบ 3 ขวบนะครับ นี่คือรถสวยเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ DID 2,500 cc นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะครับ เครื่อง 2,500 เนี่ยคือขับสนุกแน่นอน มีระบบเบรก ABS ให้นะ ความเดิมของเขาแน่นอนเราดูที่ด้านหน้าก่อน กิ๊บข้างหน้าเนี่ยคือต้องอยู่ครบนะครับ คานข้างๆเนี่ยคือต้องรูกลมต้องกลมพวกนี้นะครับ รูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะ เส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียนแผ่นกันความร้อนตีไปเลย 100%นะครับ นี่ คือ กิ๊บล็อกต่างๆ คืออยู่ครบหมดเลยนะ สวยเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานั่นเองนะครับ เป็นรถ ที่ปีใหม่นะ ปี 2020 ไมล์ 30,000 กิโล ตัวสูงแบบนี้นะครับ ออปชั่นจัดเต็มรุ่นท็อป ไม่ควรพลาดเลย ขายเพียง 499,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจโทร 085-023-4653 น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องบิ๊กด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย